สวัสดีค่ะ FC มันนี้ทองมีสามดาวสิพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสุนทรค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อสุนทรเข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมากก็ได้6161งวดนี้ฝันเห็นผีผีมาไถหน้าไห้อยู่หมดคืนค่ะท่านผู้ชมไถหน้าไห้แล้วก็ฝันอีกค่ะท่านผู้ชมคืนเดียวฝันสองเทื่อสอด เทื่อแรกฝันเห็นผีมาไถหน้าให้แล้วก็บอกเลข แล้วก็หลับไปอีกเสือบหลับไปอีกฝันเห็นผีเอาบักแตงโมมาให้ ในบักแตงโมนั่น เหลื่อมภาพภาพแตกแสงค่ะท่านผู้ชม เห็นเลขสองโตวอยู่ในบักแตงโมเนาะคะเนาะจะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อสุนทรพร้อมกันค่ะไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ รับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสุนทรสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
พ่อสุนทรสวัสดี
ค่ะคุณพ่อสุนทร
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
จักงวดซ้อนล่ะครับ บ่าวแต้ม
พ่อสุนทรบ่
สามงวดซ้อนค่ะ
สามงวด
สามงวดสี่งวดนี่61นี่แหละครับ FC นี่สี่งวดมาที่ตามงวดที่ห้านี่ครับ
ครับ
สี่งวดซ้อนครับตามที่จำได้
โอ้สี่งวดซ้อนเลยเนาะพ่อสุนทร
ครับผม 61มาจังๆฝันเห็นรถหกล้อเหาะขึ้นถึงฟ้าเนาะ
ครับ
รถหกล้อคันหนึ่ง รถมันก็หกล้ออยู่แล้วคันหนึ่งก็ต้องมีหนึ่งว่าซั่น
โอ้โห มันมีหนึ่ง
<laughs> ครับ
ให้หน้าครับไปผู้เดียวอีกผู้หนึ่งนี่
ครับ
แต่บ่าวแอมเราส่งแปลให้
คน
แล้วแปลแม่นอีหลีเนาะ
60 <laughs> ครับ
ฝันแม่นแล้วก็ตีแม่นพร้อม
อ่า ผู้ใดก็แปล60เบิดแล้วแนวรถหกล้อเนาะล้อมันก็
ค่ะ
เราอยู่
เป็น 00เนาะ
ครับผม
หกล้อก็60พ่อสุนทรแล้วแปลให้61เอา
ตามต่อครับเอามาพี่ครับ
ครับ
ฝันแนวไหนครับคุณพ่อ
พองวดนี้ว่ามันพันดีอยู่แล้วจะให้
อัน
แปลเอาเองมึงเดินรอบนี้
อันเดี๋ยว61ในลอตเตอรี่จักใบกว่าครับคุณพ่อ
ใบเดียว
โอ้ยแต่ใบเดียวอู้ดีใจนำครับ
งวดนี้นี่ ไปดำหน้าก็ผี
โอ้ไปดำนากับผี
ผีไถหน้าให้ดำ
โอ้ผีผู้ชายหรือผีผู้
อืม
ผีผู้ชาย
หญิง โอ้มาแต่ไสอีกบาดนี่ผีตัวนี้
ฮัก อัน จะมันมาจากไหนมันไปไถหน้าให้ดำ
อืม
ไถหน้าให้ดำมันก็เอื้อยใหญ่เป็นผู้มาดำกับหลานเพิ่น
ครับ เอื้อยใหญ่มาดำ
เอื้อยใหญ่ มาดำหน้า
ครับ
ผีนี่ก็ไถอยู่ซั่นแหละหน้าบ่หยุดบ่หย่อนบ่เซาเลยผีนั่น
อืมเอาควายไถเลยตัวแตกๆโอ้ควายไถ
ห้วย ห้วยไถ
ครับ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  โอ้สมัยโบราณเนาะ
บัดนี้สิแปลเอาจากไหนบัดนี้ว่าอยู่นี่
ผีนี่ฮู้จักกันบ่ล่ะครับ
ฮู้แล้วน้องชาย
โอ้น้องชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
น้องชายเสียชีวิตไปแล้ว
อืม เพิ่นตุยได้จักปีล่ะครับ
ไถนา
เอาโทรถามเอื้อยเพิ่นเพิ่นก็บ่รับเลยบ่รู้ซ้ำ
โอ้
อืม
เอา
คุณถามผู้แป้ให้ทุกคนเด้อคุณ
เพิ่นแปอันโอ้เพิ่นอันตายโดนแล้ว
โอ้เพิ่นเสียชีวิตโดนแล้วเอาบ่เป็นหยังครับ
อืมโดนแล้ว
โดนแล้ว
เอาแปลเอานี่ล่ะจังแม่นกับพ่อสุนทร
แป้
ก็แป
ให้เท่านั้นแป้พุ่นเท่า
ก็คือว่า
นั่น
มาดำนากับเอื้อยเพิ่นเนาะแล้วก็หลานหลานก็ผู้หญิง
หลานผู้หญิง
เออป้าก็เลยแปลเป็นหลานผู้หญิงก็สองป้าก็ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ป้าก็สองหลานก็ห้า
หลานก็สองป้าก็ห้า
หลานสองป้าห้า
ค่ะคนใต้ก็คือศูนย์ห้าโอ้ย250
หลานสองป้า 250
250บ่ครับ
อ่าแปลว่าจั่งซั้นล่ะเนี่ย
เอาเดี๋ยวบาดนี้อันคุณป้าแปลให้แล้ว 250ต้องฟังจากปากพ่อสุนทรเด้อครับ
250
อืม
แปลจังสิแม่น
เออนี่ละแม่นแล้วนี่
แหน่จักหน่อย บ่ได้บ่ได้
บ่
<laughs> คุณพ่อบ่ได้เด้
เออ
ต้องคุณพ่อแปลให้ซะก่อนเอา
บอก
พอสุนทรแปลแม่น
เออก็มักนี่แล้วสองนี่ละ250นี่ละ
ควายตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วก็ดำหน้า
ครับดำหน้านำ
เอาลองแปลสองตัวเบิ่งคุณพ่อ
เอา
เอามือที่สองติฝันบักแตงโมนะเอามือที่สอง
ลองแปลสองตัวเบิ่งเอา
เออ
นำฝันบักแตงโม บอก
โอ้เอาสองตัวตัวไหนเนาะมันเนาะ
นั่นล่ะบักแตงโมนั่นบักแตงโมก็
ฮะ
เออ
คุณ
สอง
แตงโมนี่ก็
พ่อฝันเห็นบักแตงโม
สองโต้กับมักหนึ่งหนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
เออมัน
11
หนึ่งหนึ่งมาแต่ไสล่ะครับคุณพ่อ
เขาบักแตงโมให้สองหน่วย
ไผเอาให้ครับแตงโม
แตงโมเป็นผู้สูง
จะมัน คนใส่มันมาให้บ่ฮู้
นั่นล่ะเพิ่นฝัน
บ่ฮู้คน
อืม
เพิ่นว่า
ฝันรอบสองบ่ครับเนี่ย
ฝันคืนเดียวกัน
บ่คืนเดียวกัน
เออ
คืนเดียวกันฝันสอง
ฝันไว้ตามหน้าแล้วมันก็เอาแตงโมให้
ไผอีกผีบ่เอาให้
กินแก่เมื่อยบ่ฮู้
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ไปย่างไปเถียงไปหยังก็เห็นแต่แตงโมว่างอยู่สองหน่วย
สองหน่วย
แตงโมให้สองหน่วย
มันจะเป็นหนึ่งหนึ่งบ่หรือเป็น ศูนย์บ่
สิบ่20 บ่
เดี๋ยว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 ฟังจากปากคุณพ่อสุนทรซะก่อน
แต่ แล้ว
เบาๆให้
ครับ
ยันเพิ่ง
นี่เป็นศูนย์บ่จังว่า
ค่ะตี
ให้เราแปลเองโลดเราแปลแม่น
เดี๋ยวพากินอยู่บ่ล่ะครับบัดนี้
ครับ
โอ้กินแล้วกิน
ได้กินบักแตงโมอยู่
เออกินมาหน่วยหนึ่ง
กินเบิดหน่วยหนึ่ง
เออ
กินหน่วยหนึ่ง
บาดนี้สิมาพาหน่วยหนึ่งนั่น แน่มึงมันออกแสงได้บาดนี้
โอ
ออกเสียง
้
แตงโม
แนวใดครับ
เออมี 11 บาท
ออกแสง
ฮะ
มี11 บาททั้งในบักแตงนั่น
มีเงิน11บาทโอ้
เออเงินจักเงินหยังออกแสงเหลือบาบเลย
สมพอแล้วว่า 11 เนาะ
โอ้
โอ้ย
โอ้เงินเหรียญ
เจ้าตัวไหนบาทจะว่าอยู่นี่
ในบักแตงโมนั่น
11นั่นนะครับ
แตก
แต่ว่า
11 โลด
แสง
หน่วยหนึ่งกินแต่ว่าหน่วยนี้บ่ได้กินมันมีแสงอยู่แล้ว
แหล้ว
มีแสงอ๋อ
บ่หันกิน มีเงินทั้งใน11 บาท
11 บาท
โอ
เออซองส้อดเลยได้แตงโมน่ะ
อืมครับ
เห็นเงินอยู่11 บาทอยู่หั่น
11โลดแหล้วเนาะ
อ้าว11เขียนลงไปคุณพ่อสุนทรมักแล้วว่าซั่น
จังว่านี่แหล้วว่า11นี่กับ00นี่ที
1100
ครับ
บักแตงโมสองหน่วยมันสิศูนย์หรือจังไดก็บ่ฮู้
ครับ
แต่ป้าน้อยเพิ่นแปลให้ 250
เออเออตัวนั้นก็จังนั้น
แต่11นี่มักแห้งอยู่บ่ล่ะครับ
มักอยู่
อืม
มักแห้งอยู่
อืม มักแห้งเลยครับ FC
วงกลมไว้โลด
มันแตกแสงอ่ะ
มันแห้งแต่ว่ามันแตกแตนเนาะ
เออ
อ้าว
มันแตกแสงว่านั่น
ครับ
วงกลมให้เลยซั่น FC
หรือมัน 00บ่จังว่าอยู่นี่
เห็น 00บอกพ่อ กินไปหน่วยหนึ่ง เอ้าแล้วแต่คุณพ่อ
กินไปหน่วยหนึ่ง
มันบ่มาหรอก00คันถามมาอีกก็สิเหลือเกินนะเว้ยเนาะครับ FC
บ่จะว่าแล้ว
สองงวดซ้อนสิมาสามงวดซ้อนก็โอ้ย
เออ
เอาแต่11นี่มักนำนั่นล่ะครับเพราะว่าเพิ่นฝันแม่นกับ250นี่
ครับ
เพราะว่าแตกแสงเด้เนาะ
250นี่แปลว่าจังได๋กว่าครับป้าน้อยครับ
โอ้ อันหลานเพิ่นก็คือผู้หญิงมาดำนาเออก็เป็นสองผู้เด็กน้อยนะผู้
หลานมันยิ่ง
เด็ก
หญิงเด็กน้อยเป็นสอง
ผู้ป่ากัน
เด็กน้อยให้แปลเป็น2บ่ครับ
แม่นค่ะเด็กน้อยผู้หญิงเป็นสองเด็กน้อยผู้หญิง
เป็นสอง
เด็ก 5นี่เด้ครับเอามาแต่ไสครับนี่
เป็นหนึ่ง ป้าคือเอื้อยเพิ่น
เอาถือหน่อยครับ
ผู้หญิงก็ห้าจั่งซี้นะคนตายก็คือศูนย์จั่งซี้นะ
โอ้ผู้หญิงห้า คนตายก็คือเด็กน้อยสอง
ค่ะเด็กน้อยเป็นสอง
ครับเนี่ย
ป้าแปลเป็นห้า
ค่ะ
แก้ปัญหา
คนตายเป็นศูนย์ค่ะ
คนตายแปลเป็นศูนย์ ผีไถนาให้ดำหน้านี่ตายแล้วตุยแล้วศูนย์ว่าซั่น250แต่ แต่ละจังหวัดนั้นแปลบ่คือกันเนาะครับตัวเลขเนาะ
ครับครับ
แม่น
ตามที่บ่าวแอมเราทงพร้อมทีมงานไปหานี่ เด็กน้อยผู้ลางคนก็ว่าหนึ่งผู้หญิงก็น้ำสี่น้ำหยังว่าซั่น
ครับ
ครับ แต่ผู้ลางคนก็ว่าศูนย์ตายไปแล้ว
แล้วนี่มีกล้วยอาจจะสี่นำก็ได้
ควายสี่ขาอีกบาดนี่
แม่นอาจจะสี่นำก็ได้
นั่นล่ะจังว่า
อาจจะบ่มีศูนย์สี่ห้าก็ได้
ดำหน้าบาดนี่
ผมมาถ่ายแปลเอง
<laughs> ผู้มาทายแปลให้ผู้มาทายแปลเองนะคุณพ่อ
แปลจากไหนก็ ไม่รู้ถ่ายแปลมันแปลแบบไหนจะว่าอยู่นี่มันแปล เดี๋ยวมันแปลบ่เป็น
แต่
กล้วยก็สี่มีหญิงก็ห้าสี่ห้าก็ได้ก็กันไว้
แต่มันก็สิ เออ
ใช้ดำหน้านั่นสองคน
ไอ้
สาม
พอสุ
ดำหน้าสองคน
คนค่ะ
พอสุนทรได้ดำน้ำอยู่บ่
บ่ได้ดำอัดโศกอัดกระแทกขาดอยู่
โอ้อัดกันแท้ขาดโอ้โอ้
อัดกระแทกขาด ผีเป็นคนไถนานะ
ผีไถนาให้ดำ
อืม
ผีไถนาให้ดำกล้วยแม่สาวบักใหญ่แล้ว
อืม
เพิ่นไถอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นห่วยว่า
น่ะ ผีไทยหน้านี่คนตายนี่ก็คือศูนย์ควายกับสี่4004บ่คนดำหน้านี่ก็สองคน
พันมือแรกเลยเด้นี่
อันมือแรกเลย
เลขออกกับพันเลย
ครับ
ยังบ่แรก
ให้ FC เพิ่นไป
แปลเอาถูกเลยได้ครับพอสุนทรฝันนี่ครับ
แม่นเพิ่นฝันแม่น
เนาะเอาคันถ้า
ครับ
FC คอมเมนต์มาบอกทีมงานนำว่าแปลได้ตัวใดแน่ครับ ขอให้มีโชคใหญ่เนาะคุณพ่อสุนทรเอาตัวใดแน่ๆเอาให้ซื้อตัวใดครับลอตเตอรี่นี่
ครับ ซื้อนี่แหละ11นี่ล่ะ
11นี่
ครับ
ครับกับอีหยังอีกบาทนี่
นี่ล่ะกับตัวเทิงนี่ล่ะ250นี่ล่ะ
ครับ
ครับ
00นี่ปล่อยถิ่มอยู่บ่ครับ
เพิ่นจังว่านี่เลยบาดนี้เลย
ศูนย์นี่เด้พ่อ
<laughs> ถ้าออกมาแล้วอุกอัง
00 นี่
มั่นใจอยู่
เลย
อีกเลย
บ่พ่อ
ออกมาโอ้กี่เลย
เนาะโอ้ย
เออ
เอากันไว้จักหน่อยสั่น
กันไว้ ครับให้เพิ่นกันไว้เนาะ
ครับ
ติดไว้นำจักหน่อย
ครับ
จักใบสองใบเนาะลอตเตอรี่ติดไว้นำมา00ก็ได้ครับกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อสุนทรค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อสุนทรเข้ามาแล้ว4งวดซ้อนงวดที่ผ่านมาก็ได้61ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ฝันเห็นผีมาไถนาให้ค่ะท่านผู้ชม ตีเป็นเลข250แล้วก็เห็นเลขอยู่ใน บักแตงโมเหลื่อมผาบๆแล้วค่ะท่านผู้ชม เห็นเงินอยู่ในหัน11 บาท เลยตีเป็นเลข11ค่ะท่านผู้ชม เน้นเน้น11กับ00น่ะตกกันไว้ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดที่1พฤศจิกายน 68 ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อสุนทรค่ะ ก็อย่าเพิ่งฝ่าไปใส่ค่ะอย่าเพิ่งฝ่าไปใส่ ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังไดถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ